ผมชื่อพิชิตคำเกตครับ ชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ ใช้รถขุดคูโบต้ามา 2 ปีแล้ว ใช้ดีจึงได้ซื้อเพิ่มอีก1คัน KX 080 ว่างานเยอะขึ้นครับ ประทับใจครับ อะไรหาง่ายครับ ใช้ดีประหยัดน้ำมัน ลุยโคลนลุยตมได้หมด บริการหลังการขายก็ดี ศูนย์บริการอยู่ใกล้บ้านครับ หน้างานผมส่วนมากจะเป็นตักดินตักลูกรังขายครับ งานเยอะขึ้นครับ แล้วก็ใช้ดีครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์รับรถ0 บาทของ KX ผ่อนรายปีครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับ ซื้อรถขุดคูโบต้าใช้ดีประหยัดน้ำมันทนทานครับผม
ครับ สวัสดีครับผมทวีสินศรีลารักษ์นะครับ ใช้รถขุดมาคือตัวนี้คันที่2นะครับใช้มา5 ปี อ๋อมีคนขับช่วยขับแล้วก็ขับเอง1คัน รับงานหลายประเภทนะครับแบบลักษณะนี้คือขุดบ่อลอกบ่อแล้วก็ขุดหลุมตอหม้อเคลียร์ริ่งรับงานจากผู้รับเหมาอีกต่อหนึ่งแล้วก็วิ่งดินขายหลายๆอย่าง ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเพราะว่าไม่จุกจิกการทำงานการใช้งานของรถขุดคูโบต้า U55 จะประหยัดน้ำมันและก็เครื่องยนต์อะไรดีดีทุกอย่างขึ้นอยู่กับการดูแลไม่ค่อยมีปัญหางานหนักแค่ไหนก็คือระบบไฮดรอลิกอะไรนี่จากศูนย์เขาทำมาลงตัวแล้วการ service การบริการเนี่ยเวลาแจ้งไปก็ช่างดำเนินการให้รวดเร็วทันใจดีเวลารถอยู่หน้างานก็เปลี่ยนถ่าย service ถึงหน้างานเลย เรื่องโปรโมชั่นนี่ก็ดีครับตอนนี้ก็คันนี้ผมเป็นลูกค้าเก่าตัวนี้ได้โปรโมชั่นฟรีดาวมาขับฟรี3 เดือน คุณภาพของรถขุดคูโบต้า U55 นะครับใครก็ซื้อไปนี่ก็ไม่ผิดหวังในการใช้งานอะไรหาง่ายประหยัดน้ำมันการ service ดีอะไรมีคุณภาพ ลูกค้าเก่ายังเก่าอยู่รถขุดคูโบต้าใช้ดีจริงๆครับ